ถึง เรื่องด้อมกำลังใจก้องวายุนะครับ ด้อมก้องวายุนี่มีหยังแหน่ มีซุอย่างครับ แต่ว่าจำกัดเรื่องบ่ดี มีแต่เรื่องดีเบิดซุอย่าง <coughs> วันนี้จะมาอวยยศพี่ๆแม่ๆในด้อมนะครับ พี่ๆในในแม่ๆในด้อมนี่น่ารักทุกคนนะครับ เขามาคุยกับก้องซุมื้อซุมื้อ ก้องก็คุยนำมันแม่ๆพี่ๆซุมื้อ กะก้องนี่เป็นคนมักกัน คนบอกคนสอนครับ ก้องนี่บ่ได้เก่งเลย บ่ได้เก่ง แต่ว่ามีคนบอกคนสอน มีแม่ๆพี่ๆบอกสอน ช่วยบอกช่วยหยังแบบว่าพวกผมขาดตกบกพร่องหม้องใด พี่ๆในบ้านผมก็สิแบบบอกเลย บ่แม่นว่าอวยยศให้ก้องว่าเออไม่เป็นไรนะลูก บ่มีครับ สำหรับด้อมกำลังใจบ้านก้องบอกเลยทันทีนะครับ ว่าเออบักหล้าเฮ็ดอันนี้เด้อบ่ถูกบ่ควร พี่ๆแม่ๆก็ติติงเข้ามาเลยนะครับ ก็แบบดีก้องจั่งได้มาอยู่ฮอดซุมื้อนี้เป็นปีนะครับผมอยู่โตเกียวมาจั่งมามีแม่ๆหุ้มนะครับ ญ้อนว่าพี่ๆในบ้านคอยบอกคอยสอนคอยเตือนคอยว่าเออต้องทำอย่างนี้นะ ถ้ามีคนไปหานั่นนู่นนี่เราต้องเอ่อเอ่อนอบน้อมถ่อมตน บอกเบิดซุอย่างบอก ผมก็รับฟังเบิดซุอย่างแล้วก็เอามาใช้แล้วก็เห็นผลจริงอีหลีครับ น่ารักอีหลีแม่ๆในบ้านครับ โอ๊ย ถ้าจะกินข้าวแล้ว คันไผอยากเข้าบ้าน เดี๋ยวผมสิส่งลิงก์ไว้ในใต้โพสต์เด้อ ผมสิโพสต์คลิปนี้ไว้ เพราะว่า เป็นบ้านหลังนี้อบอุ่นแรงครับ แล้วก็บ่มีบ่มีเรื่องผิดใจบ่มีบ่มีเรื่องผิดใจกันเลยตั้งแต่เปิดบ้านมาปีหนึ่งนะครับ ตั้งแต่อยู่โตเกียวมาบ่มีเรื่องผิดใจหยัง แล้วก็คนในบ้านก็มีแต่คนน่ารักนะครับ คนในบ้านก็มีแต่คนน่ารักนะครับผมบ่หันบ่หันหลังมือใส่กันนะครับ มีแต่แบบ มีแต่แม่ๆแบบอุ้มชูก้องวายุประมาณนี้ ก็ดีใจหลายๆนะครับผมที่มีคนรักคนหอมบ่คิดว่าสิมีคนเอ็นดูเมตตา เมตตายังบ่พอยังมาคอยบอกคอยสอนคอยตักเตือน คอยส่งกำลังใจให้ ก็รู้สึกรัก รู้สึกว่าเป็นครอบครัวแบบอบอุ่นแรงนะครับผมสำหรับก้องวายุคนนี้บ่คิดบ่ฝันว่าสิมีสิมีแบบนี้นะครับบ่คิดบ่ฝันว่าสิมีแบบนี้มาก่อนนะครับ ก็ ซาบซึ้งใจหลาย แบบบ่คิดว่าเพิ่นสิแบบเอ็นดูเราปานนี้ บ่คิดว่าเพิ่นสิเสียสละเวลาที่เพิ่นสิไปหาเฮ็ดแนวอื่น ใครก็มาบอกมาสอนคนที่พี่น้องก็บ่แม่น เออ น้อง น้องหล้าน้องชายก็บ่แม่น อันนี้แบบเป็นน้องแบบบ่รู้จักแล้วก็มาได้รู้จักกันแล้วก็ขอบพระคุณความรักความแพงหลายหลายเด้อครับ ที่เข้ามาบอก คอยบอกคอยสอนคอย support ก้อง วายุ <coughs> ก็จักสิว่าหยังมันหลายอย่างครับ มัน มันดีหลาย มันมีแบบจน แต่ว่าก้องก็พยายามที่จะเข้าไปคุยนำแม่แม่ซุคนนะครับผม พยายามอ่านแล้วก็ตอบแม่แม่ซุคนเลยนะครับ ขอบพระคุณหลายหลายเด้อครับ จั่งใดก็เอ็นดูก้องคนนี้ไปโดนโดนเด้อครับ แล้วสิน่ารักแบบนี้ไปโดนโดนครับ แต่ว่าก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายหลายครับ บ่มีหยังสิเว้าอีกแล้ว ก็มีแต่มัน มันอิ่ม มันแบบ มันแบบภูมิใจ มันแบบ แบบมีความสุขว่าซั้นไป มันมีความสุขที่ได้มาอยู่ ได้มาอยู่นำกันนะครับ กับ อั่น พี่พี่แม่แม่ในบ้าน ก็ขอบพระคุณครับ
เออ มาเดทกับแฟนครั้งแรก มากินของนำกันนะว่าไม่เห็นหน้ากันพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เอานี่บางวัน
อืมเดทกับแฟนครั้งแรกครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นเฮียงพี่น้องเอ้ยบ่เคยมานั่งกินข้าวกับแฟนมากับบ่เห็นหน้ากันเบิ่งเป็นตะข้างกันกินอะไรไหมเธอ โอ้ขอบพระคุณบอสครับค่อยรวยแล้วก็รวยขึ้นขึ้นอีกเด้อครับเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตครับผม